สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูมิ้นก็จะมาสอน วิชาคณิตศาสตร์ เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เรื่องการคูณนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 การคูณ มาดูเรื่องแรก ในเรื่องของความหมายของการคูณและการใช้เครื่องหมายคูณ ในบทนี้เด็กๆต้องฝึกท่องสูตรคูณด้วยนะคะ การเชื่อมโยงระหว่างการบวกและการคูณเนี่ย โจทย์เขาบอกว่ามีแจกันอยู่ 4 ใบ แต่ละใบมีดอกไม้ 3 ดอก มีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอก ถ้าเราใช้วิธีการบวก แจกันมีอยู่ 4 ใบนะลูก แต่ละใบมีดอกไม้อยู่ 3 ดอก ก็จะเห็นดังภาพ ซึ่งถ้าเราหาคำตอบโดยวิธีการบวก เราจะต้องนำ 3 ก็คือจำนวนดอกไม้ในแจกันใบที่ 1 มาบวกกับ 3 ก็คือดอกไม้ในแจกันใบที่ 2 และแจกันใบที่ 3 และแจกันใบที่ 4 เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ออกมาได้ว่า 3 บวก 3 บวก 3 บวก 3 3 ในที่นี้ก็คือจำนวนดอกไม้ ซึ่งมีอยู่ใน 4 แจกัน เราก็เลยนำ 3 มาบวกกัน 4 ครั้งได้ 12 ดอก แต่ถ้าเรา มาใช้วิธีการคูณนะคะ เราจะโฟกัสที่สิ่งใหญ่ๆก่อน ก็คือที่แจกันนะคะ แล้วค่อยย่อยลงไปในแจกันว่ามีดอกไม้เท่าไหร่ ซึ่ง จำนวนแจกันเนี่ยมีอยู่ 4 ใบ มีแจกัน 4 ใบ เราก็นำ 4 มาตั้ง ในแต่ละใบมีดอกไม้ 3 ดอก เราก็เลยนำ 3 มาคูณ 4 คูณ 3 เด็กๆท่องสูตรคูณสิคะ 4 คูณ 1 เป็น 4 4 2 8 4 3 ก็จะได้ 12 ซึ่งเป็นคำตอบ ซึ่งถ้าการคูณเด็กๆท่องสูตรคูณได้เนี่ย มันจะหาคำตอบได้ง่ายขึ้น โจทย์ข้อต่อไป มีขวดโหลอยู่ 3 ใบ แต่ละใบมีลูกแก้วอยู่ 5 ลูก เขาถามว่ามีลูกแก้วทั้งหมดกี่ลูก อย่างที่คุณบอก เราจะโฟกัสใน สิ่งที่ใหญ่กว่าก่อน ก็คือขวดโหล ขวดโหลมีทั้งหมด 3 ใบนะคะ แล้วข้างในขวดโหลเนี่ยมองลงไปมีลูกแก้วอยู่ขวดโหลละ 5 ลูก ดังนั้นเราก็จะได้เป็นไงคะ รูปภาพออกมาเป็นแบบนี้ ว่ามีขวดโหล 3 ใบ ข้างในมีลูกแก้ว 5 ลูก ถ้าใช้วิธีการบวก เด็กๆก็จะต้องนำ5ซึ่งเป็นจำนวนลูกแก้วที่อยู่ในโหลใบที่1บวก5ที่เป็นจำนวนลูกแก้วที่อยู่ในโหลใบที่2แล้วก็บวกอีก5ก็คือจำนวนลูกแก้วในโหลใบที่3ก็เป็น5บวก5บวก5ได้คำตอบเท่ากับ15ลูก แต่ถ้าเด็กๆเขียนด้วยวิธีการคูณ เด็กๆจะต้องนำ3ขึ้น เพราะว่ามีขวดโหล3ใบ คูณ5คือจำนวนลูกแก้วในขวดโหล แต่ละใบที่มีอยู่จำนวนเท่าๆกัน ได้3คูณ5เป็น15มาดูอันนี้นะลูก4บวก4บวก4ก็จะได้ทั้งหมด3กลุ่ม ก็คือมี4ที่เหมือนกันอยู่3อัน ก็คือ3กลุ่มของ4หนูก็จับ3มาคูณ4เท่ากับ12ทีนี้มานับก่อนลูกว่ามีเท่าไหร่ มีกี่กลุ่ม 1 2 3 4 มี4กลุ่ม ก็คือ4คูณ แล้วข้างในกลุ่มมีอยู่จำนวน4ก็คือ4คูณ4เป็น16อันนี้นับก่อนมีกี่กลุ่มคะ 1 2 3 4 มี4 4กลุ่มของ5ก็คือมีอยู่4กลุ่มที่มีจำนวน5ก็4 5เป็น20ค่ะ อันนี้มีอยู่3กลุ่มของ6ก็คือ3คูณ6เท่ากับ18นั่นเอง ตรงนี้มานับทีสิลูก 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็8ก็จะได้8กลุ่มของ2คือ8คูณ2เท่ากับ16ในการคูณนะคะจำนวนแรกเนี่ยจะต้องเอาจำนวนกลุ่มก็คือสิ่งที่ใหญ่กว่าจำนวนหลังจะเป็นจำนวนของสิ่งของที่อยู่ในแต่ละกลุ่มแล้วก็ใส่เครื่องหมายคูณเขียนแบบนี้เป็นเหมือนตัว x หรือเครื่องหมายกากบาทนั่นเองเขาเรียกว่าเครื่องหมายคูณ ต่อไปค่ะ โจทย์มีอยู่ว่า เห็นไหมคุณแม่จัดคุกกี้ใส่จาน3ใบ ใบละ5ชิ้น ถามว่ามีคุกกี้ทั้งหมดกี่ชิ้น ถ้าเราเขียนเป็นการบวก เราก็ดูว่าอันนี้จำนวนคุกกี้ในจานใบที่1มีอยู่5ใช่ไหมคะ ก็เขียน5บวกจำนวนคุกกี้ในจานใบที่2ก็มีอยู่5และจำนวนคุกกี้ในจานใบที่3ก็มีอยู่5 5บวก5บวก5เท่ากับ15ชิ้น5บวกกัน3จำนวน หรือเรียกว่า3กลุ่มของ5ก็คือมีจาน3ใบ แต่ละใบมีคุกกี้ 5 ชิ้น เราก็เอา 3 คูณ 5อ่านว่า 3 คูณ 5 เท่ากับ 15การคูณจำนวน 1 หลัก กับจำนวน 1 หลัก แบบนี้นะคะ ในตะกร้า 2 ใบ มีแอปเปิลอยู่ 4 ผล มีแอปเปิลทั้งหมดกี่ผล ตะกร้ามีอยู่ 2 ใบก็คือ 2 กลุ่มของ 4 เราก็นำ 2 คูณ 4หรือ 4 บวก 4 นั่นเอง 2 คูณ 4 เป็น 8 ทีนี้มาดูเรื่องของการสลับที่ของการคูณลูก เด็กๆดูโจทย์ข้อนี้นะลูก ข้อข้างบนเขาบอกว่ามีขวดโหลอยู่ 3 ใบ แต่ละใบ มีดาวอยู่ 4 ดวง มีดาวทั้งหมดกี่ดวง มีขวดโหล 3 ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ตั้งเลย 3 คูณ ข้างในมีใบละ 4 ดวง 3 คูณ 4 เท่ากับ 12 ดวง มีดาวทั้งหมด 12 ดวง แต่โจทย์ข้อต่อมาเขาบอกว่ามีขวดโหลทั้งหมด 4 ใบ แต่ละใบมีหัวใจอยู่ 3 ดวง มีหัวใจทั้งหมดกี่ดวง ถ้าเขียนแสดงวิธีการคูณ เด็กๆก็จะเขียนได้ว่า 4 ใช่ไหมลูก มีขวดโหล 4 ข้างในแต่ละใบมีหัวใจอยู่ 3 ดวง ก็จะเป็น 4 คูณ 3 ได้เท่ากับ 12 ทีนี้เด็กๆสังเกตไหม ผลคูณของทั้ง2ข้อ เท่ากัน ก็คือได้ 12 เท่ากัน แต่การคูณข้อนี้เป็น 3 คูณ 4 ข้อนี้เป็น 4 คูณ 3 ดังนั้นการคูณจะมีกฎที่เรียกว่าการสลับที่ของการคูณ ก็คือไม่ว่าจะเอา 3 หรือเอาจำนวน 4 ขึ้นก่อน หรือจะเอา 4 ขึ้นก่อนแล้ว 3 ตามหลังคูณกันแบบไหนก็ได้ ถ้าแค่สลับที่กัน ผลคูณจะเท่ากันนะคะ 3 คูณ 4 เท่ากับ 4 คูณ 3 หรือ 5 คูณ 4 ก็เท่ากับ 4 คูณ 5 นั่นเองก็แค่จับสลับที่กันเฉยๆ สรุปได้ว่าการคูณจำนวนนับ 2 จำนวน เมื่อสลับที่กันผลคูณย่อมเท่ากัน แต่ต้องเท่ากันเป๊ะๆเลยนะคะจำนวนที่นำมาคูณกันเนี่ย มาดูการคูณจำนวนนับ 3 จำนวนบ้าง ลุงชุมทำแปลงผักกาด2แปลง ปลูกผักกาดแปลงละ3แถว แถวละ5ต้น ลุงชุมปลูกผักกาดทั้งหมดกี่ต้น ถ้าเรียงลำดับ มองให้เห็นภาพ วิธีที่1นะคะ เขา บอกก่อนเป็นรูปมาให้ ปลูกผักกาด2แปลง แปลงหนึ่งมี3แถว เขาก็จะเอา2แปลงเนี้ยมาคูณ3แถวก่อน มองที่หน่วยใหญ่แล้วโฟกัสที่หน่วยย่อยนะคะ2คูณ3ก็เท่ากับ6เขาหาจำนวนแถวที่เขาปลูกก่อนว่าได้6แถวจากจำนวนแปลง2แปลงเนี่ยแหละ แปลงหนึ่งมี3แถว แปลงหนึ่งมี3แถว ก็เลยจับมาคูณกัน ก็ได้จำนวนว่าลุงชุมเนี่ยปลูกผักกาดทั้งหมด6แถว แต่เขาไม่ได้ต้องการคำตอบเป็นแถว เขาถามว่าปลูกทั้งหมดกี่ต้น ซึ่งเขาให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่าแถวนึงเนี่ย ปลูก5ต้น เมื่อกี้เราได้6แถวใช่ไหมคะ เราก็เลยนำ6มาคูณกับ5เท่ากับ30ต้น ดังนั้นได้คำตอบว่าลุงชุมปลูกผักกาดทั้งหมด30ต้น มาดูวิธีที่2เขาดูจากหน่วยย่อยก่อน วิธีที่2 เขาบอกว่าปลูกผักกาดแปลงละ3แถว แถวละ5ต้น แปลงหนึ่งปลูก3แถวใช่ไหมคะ3แถว แถวหนึ่งเนี่ยมี5ต้น เขาเอา3มาคูณ5ก่อน หาจำนวนต้นใน1แปลงก่อน ไม่เหมือนกับวิธีที่1นะ วิธีที่1หาจำนวนแถวก่อน วิธีที่2หาจำนวนแปลง เห็นไหมคะ จำนวนต้นใน1แปลงก่อน ก็เอา3มาคูณ5เท่ากับ15ต้น เท่ากับว่า1แปลงมีผักกาดทั้งหมด15ต้น ทีนี้ได้ปลูกแปลงเดียวไหม ไม่ ปลูก2แปลง แต่2แปลงนี้เท่ากัน ในเมื่อแปลงที่1ได้15ต้น ก็จับมาคูณ2ก็จะได้2แปลงว่า2คูณ15เท่ากับ30นั่นเอง ถ้าเด็กๆท่องสูตรคูณแม่2แล้วมันไปสิ้นสุดแค่2คูณ12เป็น24แล้วก็ท่องสูตรคูณแม่15ไม่ได้ มันเป็นจำนวนที่น้อยๆเด็กแบบนี้เด็กๆสามารถนำ15มาบวกกัน2ครั้งได้นะคะ ซึ่งตั้งบวกก็จะเป็น15บวก15แล้วก็ได้30เด็กๆสามารถใช้วิธีนี้ได้นะคะ ซึ่งการหาคำตอบทั้งสองวิธีเนี่ยสามารถเขียนได้ประโยคสัญลักษณ์เป็นดังนี้ วิธีที่1เขาเอาจำนวนแปลงคูณจำนวนแถวก่อนใช่ไหมลูก มี2แปลง แปลงหนึ่งมี3แถว แล้วก็คูณจำนวนต้นใน1แถวว่ามี5ต้น ก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้ วิธีที่2หาจำนวนต้นข้างในก่อน มี3แถวแถวละ5ต้น แล้วก็คูณจำนวนแปลงว่ามีอยู่2แปลง ซึ่งคำตอบที่ได้ออกมาเป็นไงคะ ได้เท่ากัน ก็คือคำตอบว่า 30 ต้น เวลาหาคำตอบเด็กๆต้องหาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะ ซึ่งวิธีที่1ในวงเล็บก็คือ2คูณ3วิธีที่2เป็น3คูณ5ถึงแม้จะได้คำตอบที่เท่ากันแบบนี้ แต่เด็กๆก็ต้องแสดงวิธีคิดให้ถูกต้องด้วย เผื่อโจทย์ถามว่าการหาคำตอบในวิธีที่1ขั้นตอนแรกทำอะไรก่อน ถ้ากอไก่บอกว่านำ2คูณ3ขอไข่บอกว่านำ3คูณ5คอควายบอกว่าเอา2คูณ5แบบนี้ล่ะใช่ไหมคะ เด็กๆต้องรู้ไว้ว่าเราต้องหาคำตอบในวงเล็บเป็นลำดับแรก ต่อไป การคูณจำนวน3จำนวน คูณ2จำนวนใดก่อนก็ได้ แล้วคูณจำนวนที่3ผลคูณก็เป็นไงคะ ย่อมเท่ากัน การคูณตัวเลขใดๆก็ตามกับ0มาดู มีขวดโหลอยู่3ใบ แต่ข้างในไม่มีอะไรอยู่เลย เราก็เขียนได้ว่าข้างในไม่มีอะไรอยู่เลย เราก็แทนด้วย0ซึ่งมีทั้งหมด3โหล เราก็เขียนเป็นในรูปการบวกได้ว่า0บวก0บวก0 0แรกมาจากโหลที่1 0ที่2มาจากโหลที่2มันไม่มีอะไรอยู่เลย และ0ที่3มาจากโหลที่3บวกกันก็ได้0ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ถ้าเขียนเป็นในรูปการคูณ มีขวดโหลอยู่3ใบ ก็คือ3ใช่ไหมคะ ข้างในไม่มีอะไรเลย ก็คูณอยู่กับ0ได้คำตอบเท่ากับ0ซึ่ง0เนี่ยเอาไปคูณกับอะไร ก็ได้0เสมอ ดูข้อต่อไป มีจานอยู่2ใบ ข้างในก็ไม่มีอะไรอยู่ในจานเหมือนกัน เวลาเขียนออกมาในรูปการบวก ก็จะได้0บวก0เพราะว่าจานมี2ใบข้างในไม่มีอะไรเลย ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้2จาน2ใบ คูณอยู่กับ0ได้คำตอบเท่ากับ0 สรุปได้ว่า 0 คูณกับจำนวนใดๆผลคูณเท่ากับ 0 ไม่ว่าจะคูณ 1 ล้าน 8 ล้าน 30 ล้าน ยังไงก็ได้ 0 นะคะ ทีนี้มาดู 1 กับการคูณบ้าง มีขวดโหลอยู่ 3 ใบ ข้างในมีหัวใจอยู่ 1 ดวงในแต่ละโหล <coughs> ถ้าจะเขียนเป็นในรูปการบวก ก็จะได้ 1 บวก 1 บวก 1 เท่ากับ 3 ถ้าเขียนในรูปการคูณก็จะได้ 3 3 โหลใช่ไหมคะ 3 คูณ ข้างในมีอยู่โหลละ 1 ก็จะได้ 3 คูณ 1 เท่ากับ 3 นั่นเอง เหมือนข้อข้างล่าง มีจานอยู่ 2 ใบ แต่ละใบมีไข่ดาวอยู่ 1 ฟอง เขียนประโยคสัญลักษณ์ในรูปการบวกได้เท่ากับ 1 บวก 1 เท่ากับ 2 ถ้าเป็นการคูณก็เอา 2 ใบก่อนจาน 2 ใบ แทนด้วย 2 คูณในแต่ละใบมีไข่ดาว 1 ฟอง ก็คือ 2 คูณ 1 แล้วก็เท่ากับ 2 เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ การคูณ 1 1 กับการคูณ 3 คูณ 1 ก็ได้เท่ากับ 3 2 คูณ 1 ได้เท่ากับ 2 สังเกตว่า ตัวไหนก็ตามที่มาคูณกับ 1 ก็จะได้คำตอบเป็น ตัวมันเอง เช่น 3 เนี่ยมาคูณกับ 1 ก็ได้คำตอบเป็น 3เอา 2 มาคูณก็ได้ 2 คูณเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น จึงสรุปได้ว่า 1 คูณกับจำนวนใดๆ ผลคูณย่อมเป็นไงคะ เท่ากับจำนวนนั้น ซึ่งแตกต่างจาก 0 ถ้า 0 เอาไปคูณกับอะไรก็ได้ 0 ได้ตัวมันเอง ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นการคูณจำนวน 1 หลักกับ 10 20 30 ที่มันลงท้ายด้วย 0 นะคะ วิธีคิด มันจะเป็นแบบนี้ในรูปนะคะ มีขวดโหลอยู่ 3 ใบ แต่ละใบมีลูกปัดอยู่ 10 เม็ด ข้างในนี้มี 10 ข้างในนี้มี 10 ข้างในนี้ก็มีอีก 10ถามว่ามีลูกปัดทั้งหมดกี่เม็ด ถ้าเขียนแสดงวิธีทำในรูปการคูณก็จะได้ 3 โหล แทนด้วย 3 คูณในแต่ละโหลมีอยู่ 10 เม็ด ก็คูณ 10 3 คูณ 10 เท่ากับ 30 หรือเราจะเอา 0 เก็บไว้ก่อน วิธีคิดอีกวิธีหนึ่งคือเอา 0 เก็บไว้ก่อนเติมไว้เลยตรงคำตอบตรงนี้ เสร็จแล้วเอา 3 คูณ 1 3 คูณ 1 ก็ได้ 3 ใช่ไหมคะ แล้วก็ค่อยเอา 3 มาเติม ก็คือเอา 0 มาเติมไว้ก่อนเลยตัด 0 ทิ้ง แล้วคูณเฉพาะตัวเลขที่ไม่ใช่ 0 ดูข้อต่อไป มะลิซื้อคัพเค้ก5ชิ้นเนี่ยคัพเค้ก5ชิ้นเนี่ยแหละ ที่เป็นครีมสีชมพูเนี่ย ชิ้นหนึ่งราคา 20 บาท นี่ 20 20 20 20 20 ถามว่ามะลิต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท เวลาคิดทำไมคะ เอาศูนย์ทิ้งไปก่อน เอามาเติมเป็นคำตอบตรงนี้ สมมุติว่าทดศูนย์ไว้ตัวนี้ตัวสุดท้าย เสร็จแล้วก็จะเหลือแค่ 5 คูณกับ 10ขอโทษ 5 คูณ 2 ลูก 5 คูณ 2 ซึ่ง 5 คูณ 2 เป็น 10 หนูก็เอา 10 มาเติมข้างหน้าศูนย์ที่ได้ทดไว้ คำตอบก็เลยเป็น 100 นั่นเอง เวลาคูณคูณให้เร็วขึ้น ก็อย่างที่คุณมิ้นได้อธิบายว่าให้เอาศูนย์ มาเติมไว้ก่อน เช่น 2 คูณ 20 ใช่ไหมคะ หนูก็เอาแค่ 2 คูณ 2 เป็น 4 0 ตรงนี้ก็เอามาเติมได้เลย 3 คูณ 40 ก็เอา 3 คูณ 4 เป็น 12 แล้วก็เอา 0 มาเติม 1 ตัว 4 คูณ 5 เป็น 20 หนูก็เขียนคำตอบเป็น 20 เลย แต่อย่าลืมนะว่ามันต้องดึง 0 ตรงนี้มาใส่ด้วย จะตอบแค่ 20 ไม่ได้ 4 คูณ 50 เป็น 20 ไม่ได้นะคะ ห้ามลืมตรงนี้ 5 คูณ 6 เป็น 30 แล้วก็เติม 0 อีก 1 ตัว แค่นี้เอง โอเค จบแล้ว เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ